แต่ว่าเป็นไงลูก สู้ไหม
สู้ครับ แต่
นะ
แต่ก่อนไปญี่ปุ่นผมซ้อมทุกวันเลยครับ
อืม
คาดหวังยังไงบ้างสนามนี้บรูคลินแบบต้องแบบชนะไหมหรือยังไงดี
ชนะครับ
นะ วางโกไว้ละ
ต้องชนะ
ต้องชนะครับ
นี่ต้องมีความมั่นใจค่ะ
ดูจากแววตาคุณแม่ค่ะ นานา ไรบีนา อินทชัยแล้วนะคะ รู้เลยภูมิใจในตัวลูกชายคนนี้ค่ะ น้องบรู๊คลินกายอินทชัยมากๆ เพราะว่านี่เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ลูกชายลงสนามแข่งบาสเกตบอลระดับนานาชาติ ในการแข่งขัน สองพันยี่สิบห้า เอ บี ซี ที Winter League Thailand ที่อาคารเฉลิมราชสุดากีฬาสถาน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ซึ่งการแข่งขันครั้งนี้นะคะ น้องบรู๊คลินอยู่ในทีม วาย บี แอล Thailand ค่ะ รุ่นอายุ สิบสอง ปี โดยนัดแรกก็เจอทีมจากประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ เห็นได้เลยว่าทีมเยาวชนของไทยก็สู้เต็มที่นะคะ แม้ว่าจะเสียเปรียบไปบ้างในเรื่องของรูปร่าง ที่อีกฝั่งเนี่ยเขาตัวสูงกว่า ทำให้ตลอดการแข่งขันน้องบรู๊คลินมีโอกาสโชว์ฟอร์มได้น้อยค่ะ ซึ่งคุณแม่นานาก็บอกว่ากีฬาบาสเกตบอลแน่นอนว่านอกจาก skill ในการส่งบอลชูตบอลจะสำคัญแล้ว เรื่องของร่างกายที่ต้องแข็งแรงก็สำคัญนะคะ ทำให้มีการจัดโภชนาการด้านอาหารให้ลูกกินไข่ทุกมื้อเลยค่ะ
นาการ
อ่ะบอกไปเลยว่าแม่ทำอะไรบ้าง
กินไข่และกินแป้งครับ
ไข่วันละกี่ฟองคุณแม่ให้กิน
สี่ฟอง
บางทีมากกว่านั้น มองกล้องเลยลูก
ไม่ กินสี่ฟองทุกมื้อครับ
คือรูปร่างเป็นอุปสรรคไหมเนี่ยจริงๆว่านานาว่ามันบาสเกตบอลเนี่ยเป็นกีฬาที่แน่ๆนะคะรูปร่างความแข็งแรงมีผลหมดนะคะมันนานาบอกเขาเสมอว่าเขายังค่อนข้างตัวเล็กบรู๊คลินก็จะต้องพัฒนาร่างกายตัวเองด้วยไม่ใช่แค่ skill อย่างเดียวต้องให้ร่างกายแข็งแรงวิ่งได้เหมือนเขาอะไรเงี้ยโห ต่างประเทศนี่คือเขาวิ่งกันแบบไม่มีเหน็ดเหนื่อยเราตั้งแต่พอเราไม่มาลองจับเด็กไทยเราจริงๆแล้วเนี่ยนะคะแต่ละคนที่เห็นเนี่ย เราเชื่อว่าถ้าเขาได้รับการพัฒนาตั้งแต่วันนี้โอกาสที่เราจะเป็นฟิลิปปินส์หรือเราจะเป็นแบบเกาหลีได้ก็ มีโอกาส เพราะเราเชื่อว่าทุกอย่างมันมันมันเริ่มตั้งแต่เด็กพวกเขาก็พัฒนาเด็กตั้งแต่เด็กไงโซมันก็เลยผลมันก็จะเกิดขึ้นมันใช้วันเดียวไม่ได้มันใช้ปีเดียวไม่ได้มันต้องเริ่มตั้งแต่เด็กๆอยากเข้าทีมชาติไทยไหมครับ <laughs> อ่านักบาสในไอดอลคือใคร มองกล้องนู้น
ไม่มีครับ
เอ้าเอาดีๆอ่ะนักบาสที่ชอบ
ไคลี่เออร์วิงครับ
ไคลี่เออร์วิงแล้วใครอีกอันดับหนึ่งอันดับสอง
ไคลี่ ฮะ
ไม่ไม่เคอรี่แล้วเหรอ ตอนนั้นชอบเคอรี่อยู่นะ
สำหรับนานาค่ะ แล้วก็เวปริญญาอินทชัยนะคะ นอกจากอยู่เบื้องหลังน้องบรู๊คลินแล้ว จริงๆ ยังเป็นแม่ทัพให้กับทีม วาย บี แอล Thailand ด้วยค่ะ เพราะว่าเส้นทางนี้ลูกเลือกเองนะคะ คนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยก็อยาก support ให้เต็มที่ โดยพี่นานาค่ะ ก็คอยดูแลหลังบ้านให้กับทีมเยาวชนของไทยในการแข่งขันทุกทัวร์นาเมนต์นะคะ ซึ่งนานาเองเป็นสายแข่งขันเหมือนกันหากใครได้ติดตามจะรู้ว่าเธอเป็นนักแข่งรถ ทำให้รู้ว่าการที่จะปั้นนักกีฬาระดับทีมชาติให้เก่งเนี่ยต้องปั้นกันตั้งแต่เด็กค่ะ วงการบาสเกตบอลบ้านเราถือว่ายังต้องพัฒนาอีกเยอะค่ะ อนาคตนะคะเราจะได้เห็นน้องบรู๊คลินมาในฐานะนักกีฬาบาสเกตบอลทีมชาติไทยหรือไม่ อันนี้ต้องจับตาแล้วนะคะ เพราะดูเหมือนว่าจริงจังกว่ารอบก่อนที่ไปลองเล่นเทควันโด โดยคุณแม่นานายังเสริมอีกค่ะ พรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ บรู๊คลินอายุครบ สิบสอง ปีนะคะ ก็ถือเป็นวัยกำลังค้นหาตัวเองละค่ะ ซึ่งหากลูกจะเปลี่ยนทิศทางไปทางอื่นต่อนับจากนี้ ก็พร้อมที่จะ support เสมอค่ะ
แต่ว่าเป็นไงลูก สู้ไหม?